กราบสวัสดีพี่ๆมิตรรักชาวแก้วตาพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันในช่วงเช้าวันอังคารนะคะพี่ๆคะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยเนาะพี่ๆท่านใดที่ว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอน้องได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องเปิดในราคาแบ่งปันทุกรายการเลยนะพี่นะวันนี้เปิดอยู่รายการละสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะรายการละสี่ร้อยบาทนะคะหนึ่งรายการสี่ร้อย สามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆค่ะทางร้านมีบริการจัดส่งแบบปลายทางด้วยเนาะ ปลายทางมีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะพี่นะถ้าพี่ๆท่านใดรับสามองค์จัดส่งให้ฟรีกันเลยนะคะพี่ๆค่ะรับสามองค์ส่งฟรีทั่วไทยนะพี่นะพี่ๆท่านใดพร้อมโอนสะดวกโอนก็ได้รับบริการส่งฟรีเช่นกันนะคะ ยังไงขออนุญาตฝากช่องทางนิดนึงนะพี่ๆนะ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกค่ะพี่เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยอยากปิดพระโทรหาแก้วตาพระเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มรายการแรกนะพี่นะวันนี้มีหลากหลายรายการเนาะอย่างที่แจ้งกันไว้มีโอ้พระสมเด็จของดีเลยนะพี่นะของดีทีเด็ดเลยนะพี่วันนี้เนาะเดี๋ยวเริ่มด้วยพระเหรียญก่อนเดี๋ยวไปปิดด้วยพระสมเด็จกันนะคะ อ่าลำดับรายการนี้นะพี่นะเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อแดงค่ะพี่เป็นเหรียญปีเก่าๆคราบเก่าอย่างนี้เนาะคราบเบ้าผงดินสอต่างๆนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยพระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆค่ะขอบตัดด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่สวยสดงดงามนะพี่นะขอบตัดเหรียญสวยค่ะพี่และเหรียญมีคราบเก่าแบบนี้เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงเนาะเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนอักขระข้อความชัดเจนนะขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ ลำดับต่อไปจะเป็นพระครูวิชิตภัทราจารย์ค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทบนะคะ เม็ดหูเม็ดตาท่านคมชัดนะพี่นะพี่ดูริ้วต่างๆเห็นกันชัดเจนเลยค่ะพี่คะ ด้านข้างนะ ด้านหลังก็จะมีอักขระมีเส้นสายลายยันประมาณนี้นะคะพี่คะเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นศิษย์สร้างถวายนะคะพี่พี่อ่าเนื่องในงานผูกพัดอ่าอะไรนะ ที่ระลึก สร้าง อุโบสถวัดยาวีเหนือนะคะพี่พี่ขาด้านข้างค่ะนี่แล้วความนูนเหรียญนะเหรียญมีความนูนความคมชัดนะคะพี่พี่ขาเหรียญนี้ขอสี่ร้อยเท่านั้นเองนะคะสภาพเหรียญเก่าเลยนะพี่นะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่ยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดในนะพี่พี่ขานะวัดเจ้าเจ็ดในเนาะลิ้นพันกันเลยทีนี้อ่ะด้านหลังจะเป็นปีพศสองห้าสองหนึ่งนะพี่นะมีโค้ดอ่ะมี ข้อความอยนะคะพี่พี่ขาแล้วเส้นอักขระเส้นลายยันคือเส้นคมกริบนะพี่นะ เหรียญผิวดีค่ะพี่นี่เหรียญผิวสวยขอบตัดดีเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ อยากให้เห็นกันทุกด้านทุกมุมจริงๆนะพี่นะ เม็ดหูเม็ดตาริ้วหน้าผากริ้วจีวรต่างๆนะคะพี่ๆหลวงปู่ยิ้มนะคะลำดับที่สามค่ะ ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะพี่ พระครู สังววรวิมลนะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ เหรียญนี้เหรียญกระหนกข้างแบบนี้นะพี่นะ แล้วดูเส้นตรงลายกระหนกก็คือคราบเก่าคราบแบบคราบหิ้งคราบเก่าเนาะพี่เนาะเนี่ยคราบผงต่างๆเหรียญ เหรียญสภาพสึกขึ้นมือพี่นี่ประมาณนี้นะ ด้านหลังนะคะ อายุครบแปดสิบเก้าปีค่ะพี่ขึ้นแปดค่ำเดือน เดือนห้านะพี่นะสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ด้านหลังคล้ายๆเป็นแบบตาลปัตรปะ อ่ะ วัดประดูชิมพีกรุงเทพมหานครนะคะพี่พี่ขานี่ รายการนี้เนาะสวยๆเลยขอสี่ร้อยบาทนะพี่หนึ่งรายการสี่ร้อยสามรายการ หนึ่งพัน บาทชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งปิดกันมาได้เลยค่ะพี่ทุกรายการมีบริการถ่ายรูปเพิ่มเติมเนาะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทสำหรับพี่ๆที่รับหนึ่งรายการนะพี่นะ มีบริการจัดส่งไปทางให้ด้วยค่ะพี่คะ สวยทุกรายการน้องบอกได้เลยว่าสวยทุกรายการนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะทุกรายการมีบริการ ถ่ายรูปเพิ่มเติมเนาะอย่างที่แจ้งกันไว้นะดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยสามารถทักปิดกันได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญพลเรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ เหรียญเหรียญเก่านะพี่นะเหรียญสภาพเก่ามีคราบเบ้าคราบไข่อะไรอย่างนี้นะมีคราบเบ้าเนี่ย คราบเก่าข้างๆนะพี่เห็นกันชัดๆเลยนะคะเห็นไหม เก่าจัดค่ะพี่ขาด้านหลังค่ะจะเป็นอนุสาวรีย์อ่าอนุสรณ์ ห้าเมษาค่ะพี่สองห้าสองสามนะพี่นะโหเหรียญค่อนข้างนานเลยนะพี่เหรียญค่อนข้างหลายปีเลยเก่าปีเลยนะคะพี่พี่ค่ะนี่ ลำดับรายการนี้นะพี่นะเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่พี่ขาด้านข้างด้านด้านหลังนะขอบตัดต่างๆก็คือสวยคมอะพี่ตัดคมนะไม่มีนูนไม่มีอะไรเลยนี่ ตัวลายเส้นชัดเจนแบบนี้นะคะพี่พี่ขา ลำดับนี้เนาะเหรียญนี้ใครจะเช่าบูชาไปนะพี่นะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะสี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคาแบ่งปันให้ทุกท่านเลยนะพี่นะ ยังไงถูกอกถูกใจกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อพริ้งค่ะพี่หลวงพ่อพริ้งนี่ก็ เป็นที่นิยมเนาะเหรียญจะเป็นเหรียญคล้ายๆเม็ดทรายนะพี่นะด้านหน้าจะคล้ายๆเม็ดทรายเนาะผิวเหรียญนะคะรอย อ่าแต่งด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะ ขอบตัดค่ะพี่รอยตัดตรงแนวเดียวเลยนะ สวยเลยอะพี่ๆด้านหลังนะคะ วัดโบสถ์ ตำบลกงธนูจังหวัดลพบุรีปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะพี่ปีสองห้าศูนย์สี่เนาะรายการที่หกนี้แจ่มจันเลยนะพี่นะแจ่มจันแจ่มใจกันเลยนะคะ มีบริการส่งปลายทางนะคะพี่จ๋า <coughs> เปิดต่อด้วยพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะพี่นะ พระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนหลังเรียบ แตกรายงานแบบนี้เนาะอ่ามีเม็ดมวลสารนะพี่นะ เป็นเม็ดแดงเม็ดเหลืองประมาณนี้เลยนะคะ อ่านี่ด้านหน้าพี่มีเม็ดเขียวเม็ดเหลืองเม็ดแดงนะพี่ๆนะอ่าส่องดูดีๆด้านหน้ามันจะเป็นมวลสารพระซุ้มกอนะคะพี่ๆค่ะมวลสารพระซุ้มกอเต็มองค์เลยนะพี่นะนี่ เห็นกันชัดเลยนะพี่ซูมกันให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย มวลสารพระซุ้มกอแน่นๆเลยค่ะพี่ขาและเป็นพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะนี่เห็นไหม ลาย สวยสดงดงามค่ะพี่ลำดับรายการนี้รายการที่ เจ็ดนะพี่นะพระสมเด็จเนาะขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ อ่าลำดับนี้องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่เกศทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะคะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มเนาะ สมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ อ่าดู องค์นี้จะมีคราบไข่นะคะพี่ค่ะคราบไข่เนื้อเกาะเป็นผลึกแบบนี้เลยคราบไข่เนื้อ มีเนื้อขาวผงดินสอแบบนี้เนาะคราบไข่คราบเนี่ยพี่ คราบน้ำมันตังอิ้วต่างๆค่ะพี่ค่ะลายการนี้เนาะสวยจริงๆค่ะพี่ด้านหลังเนาะ องค์นี้เนื้อหามวลสารธรรมชาตินะพี่นะมีคราบเบ้าคราบน้ำมันต่างๆคราบไข่ต่างๆนะพี่นะ อ่าสวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ รายการนี้นะคะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะลำดับต่อไปค่ะพี่โอ้โหองค์นี้ผิวแห้งแกรนนะพี่นะผิวแห้งแกรนเลยนะคะ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมค่ะพี่พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะมีมวลสารเม็ดแบบแร่มะขามนะพี่ด้านหลังก็ผิวแบบออกเหลืองนวลนะ เนื้อดู เหลืองนวลนะพี่แบบแบบ เหลืองดินสอ ประมาณนี้นะคะและมีแร่ คล้ายๆจะเป็นเม็ดแร่ พระซุ้มกอด้วยนะพี่นะนี่เห็นไหมตรงนี้เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ลำดับรายการนี้นะคะรายการที่เก้าค่ะพี่รายการที่เก้านะคะด้านข้างค่ะพี่ทุกรายการถ่ายรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆท่านใดชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ หนึ่งรายการสี่ร้อย สามรายการ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่จะส่งไปทางได้ทั่วไทยเลยนะคะลำดับรายการที่เก้าค่ะพี่จ๋าไปกันต่อรายการที่สิบเนาะวันนี้โอ้โห อ่าองค์นี้นี่พี่ดูคราบ ตรงนี้จะเป็นคราบคล้ายๆแบบเป็นผลึกอ่า เนื้ออ่าปึกลักอะพี่เป็นรอยลงรักอะไรประมาณนี้นะแล้วก็นี่เห็นไหม เหลืองๆผิวออกเหลืองนวลนะพี่นะ พระพักตูมๆแบบนี้เลยนะพี่นะอกตันๆแล้วดูแขน ข้างนี้จะเป็นวงรีอันนี้พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่ข้างนี้จะแหลมๆขึ้นไปเนาะ ค่ะ ร่องรอยการขัดสมาธินะพี่นะนี่เห็นไหมข้างเข่าข้างนี้จะยกสูงนิดนึงนะพี่นะ ตามตำราว่าเลยนะพี่ลำดับรายการนี้นะคะ ขอที่สี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทลำดับที่สิบนะคะไปกันต่อลำดับที่สิบเอ็ดค่ะพี่องค์นี้ มวลสารธรรมชาติเลยนะมีคราบ คราบอ่าเขาเรียกอะไรเอ๊ะนึกไม่ออก องค์นี้นะคะจะเป็นคราบ ลักอ่าแล้วมีเปียกทองแบบนี้เกศทะลุซุ้มขึ้นไปค่ะพี่เนื้อหามวลสารธรรมชาติเนาะผิวสีนวลไข่นะคะพี่ค่ะลำดับรายการนี้หลังกระดานแบบนี้นะพี่นะหลังกระดานเลยนะคะ นี่ด้านข้างรอยยุบรอยย่นด้านข้างค่ะพี่สวยสดงดงามนะพี่นะสวยสดงดงามตามท้องเรื่องกันไปเลยนะคะลำดับรายการนี้นะคะพี่พี่ค่ะพระพักตูมแขนสวยนะพี่พระสมเด็จรายการนี้เนาะ ขออยู่ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะ ลำดับรายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จอ่าองค์นี้นะคะ จะมี แร่พระซุ้มกอชัดเจนเลยค่ะพี่เห็นชัดและซุ้มลึกซุ้มหนา องค์ล่ำนะพี่นะแล้วมีเหมือนมีแร่เหล็กนะพี่รายการนี้มีแร่เหล็กนะนะ ประมาณนี้เลยนี่ นี่อ่ะดูติดแบบนี้เลยนะพี่นะดูติดแบบนี้เลยตรงตั้งตรงๆอ่ะดูติดแบบนี้เลยนะเห็นไหม มีแร่เหล็กนะพี่พระสมเด็จรายการนี้มีเม็ดมวลสารพระซุ้มก่อนะคะด้านข้างเห็นชัดเจนนะมีแร่เหล็กนะพี่ ซุ้มลึกซุ้มหนารอยย่นด้านข้างเนาะพี่เนาะรอยยุบรอยย่นด้านข้างด้านหลังค่ะ สวยสดงดงามค่ะพี่รายการที่สิบสองนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบสามค่ะพี่องค์นี้นะคะนี่อยู่ในกรอบเนาะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ตรงนี้น่าสวยค่ะเกศทะลุซุ้มแล้วมีคราบคลั่งเนาะคราบลักก่อนก่อนกักเก่าเต็มขอบซุ้มค่ะพี่เต็มรอบองค์อ่ะพี่แล้วเนื้อนนองค์นี้นะดูนวลเนาะดูนวลอ่ะผิวดินสออ่ะพี่ ลำดับรายการนี้ด้านหลังค่ะ สวยสดงดงามค่ะพี่ตามท้องเรื่องกันไปเลยนะคะลำดับรายการนี้พระสมเด็จนะคะพี่ๆท่านใดเข้ามารับชมรับฟังน้องครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่นะน้องลงคลิปทุกวันอย่างที่แจ้งไว้นะคะพี่ๆค่ะ วันไหนว่างก็จะลงเช้าเย็นวันไหนไม่ว่างก็จะลงเป็นช่วงเช้าเนาะพี่เนาะ อ่าวันไหนไม่ลงก็แสดงว่าไม่ว่างเลยนะคะพี่ๆค่ะยังไงกราบขออภัยไว้เลยนะพี่ๆนะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการติดตามนะพี่บางทีหายไปเนาะวันสองวันมีพี่ๆทักถามทักตามนี้เนาะ อ่าต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะพระสมอ่าพระสมเด็จนะคะเนื้อผิวเหลืองดินสอนะพี่ๆนะนวลนวลเหลืองดินสอเนาะ ลำดับต่อไปโอ้โหนี้แตกลายงาเลยพี่แตกลายงาเลยนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูมวลสารกันชัดๆก่อนนะพี่เนาะองค์นี้ มันมันแกะได้นะเพราะว่าเปิดไว้ เอาเข้าก็ไม่ค่อยจะได้แล้วพี่ถ้าเอาออกมาแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ อืม มาองค์นี้ดูรอบองค์กันชัดๆนะคะพี่ขา รายการนี้อ่า เกศทะลุซุ้มขึ้นไปนะพี่นะรอบองค์นูนต่ำแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ ฐานสวยพระสมเด็จนะคะรายการนี้เนาะสมเด็จวัดระฆังผิวสวยค่ะพี่เนื้อดีนะพี่นะผิวขาวนวลมวลสารแน่นๆนะเป็นมวลสารธรรมชาตินะพี่นะมีเม็ดแดงเม็ดเขียวพี่ดูรอยแตกลายงาด้านหลังค่ะพี่ รอยแตกลายงาด้านหลังสวยสดเลยพี่นะรอยรอยแบบรอยชัดเลยพี่จ๋าลำดับรายการนี้นะคะน้องขอมาแบ่งปันพี่ๆที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆสี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะเดี๋ยวน้องใส่กรอบก่อนนะเดี๋ยวจะ ลืมใส่กันเนาะ ลำดับรายการต่อไปนะคะพี่ๆยังคงอยู่ที่พระสมเด็จกันนะคะพี่ๆค่ะยังคงอยู่ที่พระสมเด็จนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบห้าเนาะ มา องค์นี้อะพี่ซุ้มลึกซุ้มหนาแล้วมีเส้นฐานเหมือนฐานคู่อะพี่มันจะเป็นสมเด็จฐานคู่แต่ไม่เคยเจอฐานลึกอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะ ด้านหลังค่ะพี่มีเม็ดมวลสารเม็ดกรวดเม็ดหินต่างๆนะคะพี่ๆค่ะ รอบองค์คือดีอะพี่สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะพี่นะ องค์นี้ร่องอกเป็นร่องลึกชัดแบบนี้เลยนะคะ ดูเส้นนี้อ่ะ เนื้อเก่าดูผิวแห้งค่ะพี่มีคราบไข่คราบน้ำมันเล็กน้อยนะพี่นะมีคราบไข่คราบน้ำมันเล็กน้อยนะคะลำดับที่สิบห้าค่ะพี่ไปกันต่อรายการที่สิบหกค่ะรายการนี้นะเกศทะลุซุ้มอกเป็นร่องลึกนะสมเด็จนะพี่เนาะ รายการนี้มีคราบไข่คราบน้ำมันเยอะนะพี่นะเห็น เนื้อดูแน่นหนึบนะพี่รายการนี้เนื้อดูแน่นหนึบเนาะเห็นไหม ผิวเก่าเนื้อหนึบนะพี่รอยยุบรอยย่นด้านข้างนะคะมวลสาร เม็ดมวลสารมวลสารธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะไม่มีแร่ เป็นมวลสารธรรมชาติเนาะพี่เนาะ อ่ะ รายการนี้นะคะด้านข้างค่ะด้านด้านบนนะพี่นะ ทุกรายการนะคะมีบริการจัดส่งปลายทางนะพี่ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งน้องขึ้นมาได้เลยนะคะยินดีรับสายให้บริการทุกท่านเลยนะพี่นะยินดีรับสายให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะมีเม็ดมวลสารพระสุกรแน่นๆแบบนี้ค่ะพี่แล้วนี่แตกลายงาโหเม็ดกรวดมีแร่เหล็กนะพี่นะรายการนี้มีแร่เหล็กนะคะพี่ๆค่ะ สวยสดงดงามค่ะพี่ บอกเลยองค์นี้แม่เหล็กดูติดนะพี่นะแม่เหล็กดูติดเลยนะคะเนี่ย อ่ะแม่เหล็กดูติดแบบนี้เลยนะพี่นะพระสมเด็จรายการนี้นะคะ แร่เหล็กชัดเจนค่ะพี่พี่ดูรูปองค์นะคะแขนยกนะตกเนี่ยไหลสูงแบบนี้นะคะพี่พี่ค่ะเม็ดเม็ดกรวดเม็ดมวลสารนี่แร่เหล็กเต็มองค์ค่ะพี่ดูดหนึบเลยบอกเลยเลยรายการนี้ดูดหนึบเลยนะพี่นะเนี่ย ดูดหนึบเลยนะคะพี่พี่ค่ะลำดับรายการนี้นะคะพี่พี่ค่ะลำดับที่สิบเจ็ดขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดนะคะพี่พี่ค่ะรายการที่สิบแปดนะพี่นะอ่า เป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ค่ะพระเนื้อดินคราบเบ้าเก่าเลยนะคะพี่ดูคราบเก่าๆเนาะเป็นดินเก่าค่ะพี่ อ่านี่ ดิน สวยจริงค่ะพี่ค่ะลำดับนี้แล้วเห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนนะคล้ายๆพระ อ่าพระ กุทางลำพูนปะพี่อ่ะรายการนี้นะคะ สิบแปดค่ะพี่ไปกันต่อสิบเก้านะพี่นะไปกันต่อสิบเก้าข้างทำเวลานิดนึงนะพี่เรา แต่ละคลิปมันจะไปเร็วนิดนึงนะคะองค์ไหนชมรูปภาพไม่ทันนี่แจ้งขึ้นมาได้เลยนะพี่นะเพราะว่า อ่าจะได้ไม่เสียเวลานานนะพี่นะอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมชัดๆนี่ต้องทักไลน์กันมาเลยพี่หรือว่าอยากมั่นใจและดูชอบและปิดกันได้เลยค่ะพี่จ๋า ทางร้านส่งของตรงปกแน่นอนอยู่แล้วพี่ไม่มีสลับสับเปลี่ยนองค์เลยนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ หลังนี้เลยนี่หลังอักขระนะจ๊ะพี่จ๋าลำดับรายการนี้นะคะสวยสดงดงามเหมือนเดิมค่ะพี่กลีบบัวชัดเจนนะกลีบบัวลึก ลิ้วลึกนะพี่นะมีหูมีตาชัดเนาะลำดับที่สิบเก้านะคะ ไปกันต่อลำดับที่ยี่สิบค่ะพี่แม่องค์นี้ก็คือ ดูเนื้อฉ่ำหนึบเลยนะพี่นะคล้ายๆแบบมีไข่น้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะพี่พี่ค่ะเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่พระเนื้อดินนะพี่นะ อืมด้านหลังค่ะ ด้านหน้านะพี่นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะเช่นกันเลยนะคะ อ่าลำดับนี้นะพี่จะเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่นี่ พระซุ้มกอนี่สวยจริงค่ะพี่ค่ะและมีเม็ดมวลสารต่างๆนะพี่นะนี่เม็ดดินเม็ด เม็ดมวลสารด้านหลังค่ะพี่ยุบยิบเลยนะพี่นะเม็ดเนาะ ลำดับรายการนี้นะคะพระซุ้มกอค่ะพี่พี่ดูครับดินตะเกาะตามร่องต่างๆนะพี่นะเนื้อดูเก่าเลยนะพี่นะเนื้อเก่าเลยนะคะ ลำดับรายการนี้ค่ะพระซุ้มกอนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาแบ่งปันค่ะพี่พี่ค่ะขอสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะหนึ่งองค์สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะปลายทางมีพร้อมโอนมีแจ้งได้เลยปลายทางมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะพี่รับสามองค์ขึ้นไปถึงจะส่งฟรีเนาะ หากพี่ท่านใดนะคะพร้อมโอนเลยสะดวกโอนเลย ส่งฟรีให้ทั่วไทยได้เลยค่ะพี่ค่ะไม่มีบริการจัด ค่าจัดส่งเลยนะพี่นะ ตันอาองค์นี้จะเป็นพระ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางรวมค่ะพี่ค่ะไม่มีอุดมวลสารนะพี่เนาะ รายการนี้นะคะ ลำดับที่ยี่สิบสองนะคะพี่พี่ค่ะ ลำดับที่ยี่สิบสามค่ะพี่ยี่สิบสามจะเป็นพระปิดตาค่ะพี่หลวงปู่โตะฝั่งตะกรุดใต้ฐานมาแบบนี้นะคะพี่พี่ค่ะลองนิ้วลึกชัดค่ะพี่เก จะเป็นอ่าเนื้อเกสรนะพี่นะเนื้อเกสรด้านข้างก็จะมีปิ้นๆออกมาแบบนี้นะพี่นะอักขระลายยันนะประมาณนี้นะจ๊ะ เนื้อปิ้นยันปิ้นนะพี่นะนี่ลำดับนี้นะพี่ผิวเนื้อเกสรนะพี่เห็นไหมเห็นเส้นนิ้วแบบนี้เลยอ่ะเห็นเส้นแบบนี้เลยนะพี่นะอันนี้เป็นเส้นๆจริงๆนะพี่เนี่ย เป็นผิวเกสรเห็นเส้นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยนะ ลำดับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่พี่ค่ะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์แข้งเอ้ยพระสมเด็จขออภัยพี่พระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนนะพี่นะ ปิดตาพิมพ์แข้งหมอนแล้วก็ชุบลักเปียกทองมาด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่วันนี้เปิดสามสิบเอ็ดรายการนะพี่นะเปิดแน่นๆสามสิบเอ็ดรายการเลยนะคะปิดตาพิมพ์แข้งหมอนรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะไปกันต่อรายการที่ห้าเนาะรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมกะไรเงินนะคะขอบตะไบตัดด้านข้างนี่มีรอยประกบตรงนี้เนาะเห็นไหมเป็นเส้น ด้านหลังค่ะพี่ เนี่ยรอยเส้นอ่ะสวยค่ะพี่จ๋าสวยสดงดงามนะพี่นะสวยสดงดงามเลยนะคะ รายการนี้นะพี่นะใครชอบใครใช่ใครถูกใจค่ะพี่ขาจัดไปได้เลยพี่ดูเส้นคมๆลึกๆนะนี่ค่อนข้าง สวยค่ะพี่เหรียญนี้เหรียญสวยเหรียญคมเลยนะพี่นะได้มาหนึ่งเหรียญเท่านั้นเองเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี้ไม่ค่อยเจอแล้วเหมือนกันค่ะพี่หาแบบสวยๆเจอยากนะพี่นะ ลำดับต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ขวัญนะคะพี่พี่ค่ะเหรียญนี้ก็คือเหรียญเก่าเนื้อแบบเก่าแห้งอะผิวแห้งนะ โดยรวมแล้วหน้าเหรียญเหมือนจะมีคราบแบบคราบไข่คราบเก่าเหมือนกันนะคะ ด้านหลังค่ะ ยังไงว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วสามารถรับชมรับฟังดูกันได้ยาวๆเลยนะพี่นะยี่สิบกว่านาทีเท่านั้นเองค่ะพี่ค่ะเลือกรายการที่ชอบดูรายการที่ใช่แล้วโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะลำดับนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะรายเอ้ย ขออภัยค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ขา ลำดับรายการนี้เนาะ ลำดับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่พี่ค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญต่อไปค่ะพี่จะเป็นเหรียญสมเด็จโต กับเอ่อรัชกาลที่ห้าค่ะพี่เหรียญสมเด็จโตแล้วรัชกาลที่ห้าเนาะ ลูกองค์จะเป็นเนี่ยฐานพระสมเด็จเนาะนี่พระสมเด็จโตรอห้านะพี่นะนี่เห็นไหม เหรียญหายากนะพี่นะเหรียญนี้เหรียญหายากโอ้ยกระขออภัยเหรียญหายากเหมือนกันค่ะพี่ แล้วมีเหรียญเดียวได้มาเหรียญเดียวไม่เคยเจอเลยนะพี่นะไม่เคยเจอเลยเนาะ ส่วนนี้เจอยากเลยค่ะพี่ขาเนี่ยด้านหลังก็เป็นงานผูกพัทธสีมาวัดอุดมรังสีนะคะพี่พี่ขา มีอักขระมีขึ้นสายลายยันนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เส้นอักขระคมๆแบบนี้นะพี่นะด้านหลังค่ะพี่บางที่เรียกเหรียญเปิดโลกบางที่เรียกเหรียญอ่า เหรียญอะไรนะเหรียญลูกแก้วอะไรปะพี่ประมาณนี้ สวยสดงดงามค่ะพี่ค่ะ เหรียญสวยสดงดงามนะพี่นะลำดับที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะพี่เป็นพระปิดตานี้เป็นพระปิดตาฐานสูงคล้ายจะเป็นหลวงปู่โตะนะคะพี่พี่ขาพี่ดูคราบร่องนิ้วลึกนะพี่นะแล้วมีคราบดินเก่าเกาะตามร่องแขนนะตามแบบ ตามรอยยุบอะพี่พี่ตามรอยเส้นต่างๆอะไรมีคราบความเก่าเนาะมีคราบดินเก่าเกาะอยู่นะพี่นะลำดับรายการนี้รายการที่สามสิบนะคะเปิดรายการละสี่ร้อยบาทนะคะพี่พี่ค่ะหนึ่งรายการสี่ร้อยสามรายการ หนึ่งพัน บาท รับสามองค์ส่งฟรีทั่วไทยได้นะพี่นะรับหนึ่งองค์สององค์ขออนุญาตบวกค่าจะส่งที่ห้าสิบบาทสำหรับยอดปลายทางนะพี่นะพี่พี่ท่านใดพร้อมโอนเลยก็จะส่งฟรีให้ทั่วไทยได้เลยจ้ะพี่จ๋า ตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุดเก่าค่ะพี่ค่ะเนื้อแผ่นเนี่ย แผ่นโลหะม้วนแบบนี้นะพี่นะ พุทธคุณก็ตามที่ชอบเลยนะพี่นะ อย่างที่รู้กันดีนะพี่นะตะกรุดนี่ นี่ดอกตะกรุดปิดปลายไว้เห็นไหมประมาณนี้นะลายเชือกคือเริ่มถักตรงนี้นะพี่แล้วลามไปตรงหมุนๆไปอ่ะ อันนี้คืออะไรนะแผ่น แผ่นตะกั่วม้วนนะพี่ สวยค่ะพี่ค่ะแล้วเก่าเนาะพี่พี่ท่านใดชอบดอกนี้นะพี่นะไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่ขอที่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขาตะกรุดนะคะขอห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ค่ะสำหรับวันนี้รายการนี้นะพี่นะ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะแล้วน้อง มาเจอเจอกับน้องใหม่ใน อี พี หน้านะพี่นะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ